ที่เห็นอยู่นี่คือการ์ตูนการเมืองเช้านี้โอ้โหนี่ยังกับ เป็น จะบอกว่าจับอวดหน้าม่านก็ไม่ใช่นะ เป็นการ์ตูนการเมืองที่ จริงยิ่งกว่าของจริงอีกนะ
ชัดในชัด ชัดจริงๆนะคะแหมพอดูแล้วก็นะก็ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะละค่ะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าดูภาพเนาะกูว่าแล้วคุณบัญชาคามินค่ะ บอกว่าผมขอแนะนำผู้นำใหม่พรรคเรา <laughs>
ท่านผู้ชมกินข้าวอยู่เนี่ยขออภัยนะ
แต่มันคือนั่นแหละชัดเจนที่สุดแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะ
อ่า
ใช่ไหม
สเปิร์มท่านทักษิณทำไมไม่อ่านอ่ะ ติดอะไรอะไรติดคอ
ไม่ก็ดูภาพเอาก็รู้แล้วไง
สเปิร์มท่านทักษิณ
โอ้ตายแล้วเราด้านล่างก็บอกว่าเปิดตัวแระนี่ <laughs> เปิดตัวแระ
เปิดตัวแล้ว นะ
ประมาณนั้นปรบมือชื่นมื่นนะโอ้ยต้อนรับกันยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> โอ้ย
ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยผมนึกผมนึกว่าพยาธิ
เออ ค่ะ เอาตอนแรกอย่างนี้เลยนะคือน้องมองเป็นลูกโป่ง
ไม่เป็นไรนะ
น้องมองเป็นลูกโป่งเออน้องมองเป็นลูกโป่ง
เป็นลูกโป่ง โอ้ยอะไรจะใส่ซื่อขนาดนั้นมองเป็นลูกโป่ง
เอา แต่พอเห็นนะ
สเปิร์มท่านทักษิณนะ มันพรรคอะไรนะไม่ชัดนะข้างหลังนะเขาเขียนมียืนบังอยู่นะ
โอ้
ก็เลยไม่ชัดว่าพรรคอะไรนะเนี่ยดูนี่นะ
เหรอ ยังไม่ชัดอีกเหรอ <laughs> ยังไม่ชัดอีกเหรอ
แต่แต่หน้านี่คือสีหน้าตา นี่นี่นี่
โอ้ ย
เดี๋ยวดูนี่ นี่ดูหน้า ดูหน้าคนนี้
เออ
ขึ้นมาเต็มจอสิฮะ นี่ ดูหน้าคนนี้
อืม ก็ได้อยู่ยิ้มชื่นมื่นไงเหมือน
เหมือนไหม วาดเหมือนไหมโอ้การ์ตูนบัญชาการบินนะ
เหมือน เหมือนเหมือน
คนที่ยืนปรบมือนี่คนนี้คนนี้ผมก็จำได้
ค่ะ
นี่คนนี้ผมก็จำได้ คนนี้ผมก็จำได้พี่คนนี้ยืนปรบมืออย่างนี้เลย
เออ จำ จำเก่งอ้าว
แต่คนนี้เนี่ยซื้อนี่พ่อบ้านคนนี้พ่อบ้านใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอืม
คนนี้น่าจะเป็นพ่อบ้าน
ค่ะ
นะแต่คนนี้ผมก็จำได้
อืม
นี่ดูนะตอนซูมค่อยๆซูมเข้ามากล้องค่อยๆซูมเข้ามาแล้วจะเห็นหน้า
เออ จริงๆวาดเหมือนเนาะพี่หนุ่มเนาะ
อ่าค่อยๆซูมเข้ามานี่ ปากแดงนิดหน่อยจมูก
ตาเฉียวเฉียวตาเฉียวเฉียวนะ
ตาคิ้วนะ
เออ
แล้วก็
ใบหน้าอิ่มอิ่มหน่อยเออ
คาง เห็นไหม
ใบหน้าอิ่มอิ่ม
ว่าบัญชาคาบินนี่ลายเส้นนี่
<laughs> เดี๋ยวถึงขั้นพี่หนุ่มเดินไปดูใกล้ๆเลยเหรอฮะ
ต้องพิสูจน์อะต้องพิสูจน์พิสูจน์อัตลักษณ์อะ คือเหมือนเป็นถึงดี
โอ้แสบ
เอ็น เอ อะนะที่ก็บอก
แสบจริงๆ
ดี เอ็นเอ
พันธุกรรม
ระดับอะไรนะพันธุกรรมเหรอ
เบอร์พันธุกรรม
นะเราได้แบบนี้มานี่สุดยอดนะนี่บัญชาคามินกูว่าแล้วเลยสเปิร์มท่านทักษิณ โอ้สุดๆเลยวันนี้นะ
เจ๋งมากนะ
ส่วนแนวหน้าการ์ตูนพจน์
ค่ะ เป็นสองช่องการ์ตูนค่ะนะคะก็เริ่มจากฝั่งซ้ายมือเนาะบอกว่าสเปคนายกในดวงใจผมต้องเคมีตรงกันนะคะลักษณะผมตั้งๆคล้ายๆผู้กองเลยละกันนะ เพราะว่าด้านล่างบอกว่าธรรมนัสหมายถึงน้องอุ้งอิงใช่ไหมครับ ช่องขวาค่ะบอกว่าเปล่าเคมีตรงกันกับผมที่สุดก็ต้องคนนี้สิครับว่าแล้วหยิบกระจกเงาขึ้นมาส่องค่ะแล้วมองหน้าตัวเองด้วยใบหน้ายิ้มแย้มคนที่ถามหงายเงิบเลยค่ะแม่
อ๋อ อ่า
สเปคนายกในดวงใจผมต้องเคมีตรงกัน
ฮะ
ตรงที่สุดก็กระจกเงาเงาในกระจกนั่นแหละสะท้อนกลับออกมานะคะ
โอ้แล้วคนที่หงายเงิบสังเกตนะเป็นนักโทษนะนักโทษหน้าเหลี่ยมนะ
ค่ะ นักโทษ ใช่ใช่
เพราะว่าใส่ชุดนักโทษอยู่นะฮะก็ลุ้นอยู่ว่าอู้
ค่ะ
จะหมายถึง
อุ้งอิง
ลูกสาวตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่สุดท้ายกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครเหมาะเลิศในปฐพีอ้าวข้าเองนะสิใช่ไหมอันนี้แนวหน้าการ์ตูนพจน์นะก็แหลมคม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็เรื่องการเมืองล่าสุดหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเปิดตัว หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
ลูกสาวนายทักษิณชินวัตรโดยหัวหน้าพรรคเนี่ยแนะนำคุณสมบัติเด่นนะเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกัน กับผู้ที่เคยทำงานก็คือคุณทักษิณนั่นแหละนะคุณลักษณะเด่นขึ้นมา
อืม
เพื่อไทยและคนที่กำลังจะเคยอยู่เพื่อไทย กำลังจะเคยอยู่แล้วนะนะก็คือคุณการุณโหสกุล คุณวิชาญมีนชัยนันท์ฮะหลังจากที่เกิดประเด็นข้อสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณการุณบอกว่าไม่เสียใจเลยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวนี้
อืมใช่
นะ คุณวิชาญมีนชัยนันท์ ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่คุณการุณโหสกุลโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก คุณวิชาญบอกว่าไอ้ข้อความที่คุณการุณระบุเป็นทำนองว่าไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวนี่นะ นะคุณวิชาญนี่บอกเลย นายการุณก็ส่วนนายการุณ เขาทำการเมืองก็เห็นชัดอยู่ โดยไม่ต้องบอกว่าเขาอยู่ส่วนของพรรคไทยสร้างไทย
ของคุณหญิงหน่อย
คุณวิชาญเนี่ยบอกเลยว่าการุณอยู่พรรคไทยสร้างไทย นะ เขาทำการเมืองอยู่ชัดส่วนเราอยู่เพื่อไทยเรามีสมาชิกอยู่ในพรรคเราก็ทำการเมืองกันคนละส่วนเราไม่ได้มีปัญหากัน อุดมการณ์แตกต่างกันเท่านั้นนะ นายการุณขณะนี้อยู่ช่วยพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ เรื่องกิจกรรมต่างๆเขาถึงได้พูดออกมานะเป็นความชัดเจนนะ แล้วเมื่อถามว่าในฐานะประธานภาคกทมพรรคเพื่อไทย เมื่อมีท่าทีแบบนี้เพื่อไทยเอายังไง นะเตรียมผู้สมัครลงในเขตที่คุณการุณเป็นสสอยู่หรือยังนะ นายวิชาญตอบว่าเราเตรียมแล้วหลังจากที่ได้ทราบ นะเมื่อถามย้ำว่าจากเหตุการณ์ที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กนี้หรือทราบมาก่อนหน้านี้ นายวิชาญบอกว่าพูดกันในระดับหนึ่ง ก็มีคนสนใจตั้งแต่เขามีท่าทีว่าจะไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์ทุกคนรู้หมด ตอนนี้ข่าวลือส่วนต่างๆก็มีรู้ว่านายการุณจะไป นะฮะ นี่แล้วก็การโพสต์ข้อความทางเพื่อไทยได้มีการพูดคุยกับเจ้าตัวแล้วหรือยังตั้งแต่โพสต์ข้อความมานะคุณวิชาญบอกว่าไม่ต้องคุยแล้ว โตๆกันแล้วนะช่วงนี้พรรคการเมืองก็มีการแสดงตัวว่ามีการย้ายพรรคหรือเปลี่ยนพรรคทุกคนก็ทราบกันดี นี่ล่าสุดเลยฮะเพราะฉะนั้นการุณโหสกุล ย้ายพรรคแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ตามที่คาดการไว้
ค่ะ
เห็นไหมแล้วก็ไม่ใช่ไปไหนไกลไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์ แล้ว ไม่เสียคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย เป็นผู้ที่ตัดสินใจก่อนนะ ลองนึกภาพนะอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ยังไม่ออกมาจากพรรคเพื่อไทย แล้วทนอยู่ในพรรค นะคุณหญิงสุดารัตน์ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปยืนอยู่บนเวทีแล้วก็โค้ง ตอนอุ๊งอิ๊งขึ้นเวทีนึกออกไหม กับกับคุณ
เป็นภาพตอนเปิดตัวเนี่ยเหรอ
กับคุณแล้วก็จะมีคุณหญิงยืนอยู่ตรงนี้ด้วย คุณหญิงตัดสินใจถูกแล้ว ที่ออกมาก่อน
ใช่
นึกออกไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนโน้นแล้ว นะเวลาที่จะมีตำแหน่งแห่งหนอะไรเนี่ยก็จะถึงคนในวงวานว่านเครือก่อน แต่เวลาที่เป็นภารกิจและความรับผิดชอบความเสี่ยงหลายๆอย่าง ก็จะตกแก่บริวารทั้งหลายเหล่านี้ คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยออกมาก่อน นะจะด้วยเหตุผลคนใดก็ตามนะฮะ แต่ว่านับว่าเป็นการตัดสินใจถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะ ออกมาส่วนพรรคไทยสร้างไทยวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมนะ
ค่ะ
ก็จะมีการ เชิญชวนสมาชิกพรรคนะมวลชนไปพบปะกันนะในแฟนเพจคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ลงคลิป เป็นคลิปนะประมวลเอาภาพนะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เมื่อครั้งได้รับ เลือกตั้งนะเป็นสสสมัยแรกโอ้นานมากเลยนะ พรรคพลังธรรมนะยุคโน้นเลย นะ นี่ แล้วหลังจากนั้นสามสิบปีนะเพราะว่าตอนนั้นยี่สิบสองมีนาสามสิบห้านะ
ค่ะ
นี่พรรคคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะอ่าก็ตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆก็ทยอยเปิดตัวคึกคักนะ อันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้นะฮะ ส่วนกกตฮะ
ค่ะ
กกตวันนี้ เราก็ได้เลขาธิการกกตคนใหม่เรียบร้อย
ของเรา
คือท่านนี้ฮะ
เราส่งเสริมสนับสนุนพรรคการเมืองให้อย่างน้อยต้องมี
อาจารย์แสวงบุญมีนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหน
ไม่ใช่พรรคการเมือง
นะปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการกกต ก็ เป็นมติเอกฉันท์นะคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเอกฉันท์คัดเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่ง เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะเลขาธิการกกตฮะ แล้วก็ในแฟนเพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ขอแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งฮะ แล้วก็หลังจากนี้พอเริ่มมีการเลือกตั้งกทมเลือกตั้ง พัทยา รวมไปถึงเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนักข่าวก็จะคุ้นเคยกับคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ อาจารย์แสวงบุญมีนะฮะเลขาธิการกกต หลายท่านถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำไมช่วงหลังข่าวมีคม ไม่เห็นอ่านบทความคุณเปลวสีเงินเลยเนี่ยรอดูมาหลายวันแล้ว
ถามเยอะมากค่ะ
ผมก็รออ่านมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะต้องบอกให้ปาเปลเขียนได้แล้ว
<chuckles>
นะ
คิดถึง แฟนๆคิดถึงค่ะ
ไทยโพสต์เนี่ย ยังไม่ได้มีการลงบทความคุณเปลวสีเงินนะคุณเปลวนี่อาจจะงดเขียนชั่วคราว
ค่ะ
นะเว้นวรรคแกก็งดอยู่เรื่อยนะช่วงหลังนะ ก็รออ่านอยู่นะฮะปาเปลฮะมีเอฟ
ค่ะ
ซี ถามถึงเยอะเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยรอฟัง รอฟังจากข่าวมีคมเนี่ย มันเป็นสามมิติดีครับ <laughs> มันสามมิติกว่าอ่านเองนะก็ต้องรอต้นทางก็เขียนด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปเสาะหาบทความ ปากกาทองคำอีกหลายๆแหล่งมาเช้าๆอย่างนี้ต้องติดอาวุธทางความคิดนะฮะ